เออคุณ
ว่า
แล้ว คนที่นี่นี่เขา ลอกคลองกันบ่อยไหมอะ
ก็ลองคอนเดือนละครั้งอะ เพราะว่าคลองลำประโดงอะสำคัญต่อชาวบ้านมากเลยนะ
อืม
คลองลำประโดงจะส่งน้ำเข้าไปที่ร่องสวนของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นจะเป็นน้ำที่ชาวบ้านใช้ร่วมกันเขาเลยต้องมาช่วยกันลอกอะ
ตำบลบางสะแกจะให้ความสำคัญกับน้ำเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการดูแลแม่น้ำลำคลองลำประโดง กิจกรรมที่เราทำก็คือกิจกรรมลงแขกลงคลอง เราทำต่อเนื่องเป็นปีที่สิบเอ็ดทำมาสิบเอ็ดปีแล้ว กิจกรรมลงแขกลงคลองคือกิจกรรมที่เรานำผู้นำชุมชนกับชาวบ้านร่วมกันลงในพื้นที่ลำคลองหรือลำประโดงที่มีผักตบชวาวัชพืช เราก็จะทำการนัดกัน แล้วก็กำหนดวันก็ช่วยกันโยนวัชพืชเหล่านั้นขึ้นริมตลิ่ง เพื่อให้น้ำเนี่ยมันจะได้ถ่ายเทได้สะดวกเป็นน้ำที่มีคุณภาพใสนะครับแล้วก็สามารถให้เป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งกุ้งแม่น้ำก็จะเข้ามาอยู่ในลำประโดงนี้ด้วยครับ ผลที่ได้รับก็คือลำคลองในพื้นที่ของเราเนี่ยมีความสะอาดน้ำถ่ายเทได้สะดวกพืชผลการเกษตรก็ดีตามไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่เราเน้นเรื่องลำคลองลำประโดงจนเป็นแผนของอบต.ว่าจะต้องมีการขุดลอกลำคลองลำประโดงชาวบ้านตระหนักรู้ชาวบ้านเข้าใจว่าจะต้องดูแลลำคลองลำประโดงดูแลพื้นที่อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากเราจึงมีดินที่ดีน้ำที่ดีมีอาชีพที่ดีชาวบ้านก็จะมีความสุข